ทีนี้ทุกครั้งเนี่ยที่น้องเจอ limit น้องจำพี่ไว้เลยนะ แทนค่าก่อน เขาบอกว่า x เข้าใกล้1แสดงว่าน้องแทน x เป็น1คนนี้1กำลัง2ก็1 1บวก3ก็4รูท4ก็2ก็กลายเป็น2ลบ2ข้างล่างแทน x เป็นเลข1 1ลบ1มันก็เลยได้0ส่วน0ซึ่งพอน้องได้0ส่วน0เนี่ยน้องก็สรุปว่าเฮ้ย มันพอเจอ limit แล้วแทนได้0ส่วน0มันก็เลื่อนไปอ๋อ มันเหมือนที่พี่แกบอกนี่ว่าถ้าเจอ limit แทนแล้วได้0ส่วน0เนี่ยเขาเรียกมันว่ารูปแบบที่ยังไม่กำหนดแล้วเขาแก้ได้ทั้งหมด3แบบก็คือแยกตัวประกอบก็ได้ conjugate ก็ได้โลปิตานก็ได้แต่ข้อนี้มี root ถ้ามี root พี่ขอใช้ conjugate พี่ขอใช้ conjugate เพราะฉะนั้นใน conjugate ของพี่เนี่ยอยู่ตรงไหนวะ อ่ะโอเค พี่ก็ขอลอกโจทย์มาเหมือนเดิม แล้วพี่ขอเขียนแบบนี้นะ conjugate conjugate ใช้เพื่อกำจัด root ก็ด้านบนมี root ไง คูณด้วยตัวด้านบนนี่แหละแต่แค่กลับเครื่องหมายเขาเป็นลบน้องก็คูณด้วยตัวที่กลับเป็นบวก คูณด้วย root น้องบอกว่าหนูนึกว่าจะมีสาระอะไร จากเปลี่ยนจากลบนี่แหละเป็นบวกแต่ว่าคูณบนแล้วต้องคูณล่างด้วยเนี่ยนี่คือ conjugate เงียบมาก เงียบมากถ้าน้องมานั่งอยู่ใกล้ๆพี่ก็ เสียงแอร์เสียงแอร์เนี่ย ไดกินเนี่ยเสียงแอร์เนี่ยเสียงดังมากเลย หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง น้องก็จะได้หน้ากำลังสอง root x กำลังสองบวกสามทั้งหมดกำลังสอง นั่นมัน Conjuring โอ้โห โบใช่ไหม ขอบใจหลายเพราะว่าขยี้อันนี้มา 3-4 รอบแล้วมันเงียบ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังจะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก้อนแรก root กับกำลังสองเนี่ย เขาจะเจ้ากัน เหลือ x กำลังสองบวกสาม คนนี้สองกำลังสองได้เลขสี่ แสดงว่าน้องเนี่ย ก้อนด้านบนเนี่ย3ลบ4จะได้ลบ1แล้วทำยังไงต่อวะพี่ ไอเนี่ย เขาแยกต่อได้ เขาแยกต่อได้เป็น ไม่พอเว้ย คนเนี้ยเอาใหม่นะเอาใหม่นะแสดงว่าด้านบนน่ะพอน้องใช้ผลต่างกำลังสองอะ น้องจะเหลือ x กำลังสองลบหนึ่งพี่เขียนใหม่ จะได้ x กำลังสองลบหนึ่ง แล้วด้านล่างน้องจะเหลือคนนี้ที่ชื่อว่า x ลบหนึ่ง แล้วน้องก็จะเจอคนนี้ที่เขาคูณอยู่อีกที่น้อง conjugate เมื่อกี้ x กำลังสองบวกสามแล้วก็บวกสอง แล้วยังไงต่อน้องสังเกตด้านบนไหม สังเกตด้านบนไหม คนคนนี้ เขาคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองซึ่งไอหนึ่งเฉยๆก็คือหนึ่งกำลังสอง น้องก็จะแยกเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง คือไปแยกตัวประกอบต่อคือต้องให้เขาตัดกันก่อนนะ ต้องให้เขาตัดกันก่อนบนกับล่างตัดกันก่อนเหมือนโทษนะ เหมือน ไอเนี่ยข้อสี่อ่ะ พี่ไม่แน่ใจแล้วเขียนไว้ตรงไหนเหมือนข้อสี่เนี่ยต้องให้เขาเจ้ากันก่อน พอเขาเจ้ากันเนี่ยพอเขาเจ้ากันเนี่ยก็จบแล้ว พอเขาเจ้ากันเนี่ย พอน้องแยกแล้วเขาเจ้ากันเนี่ย x ลบหนึ่งกับ x ลบหนึ่งเจ้ากัน ก็แทนได้แล้ว ข้างบนก็จะเหลือ x บวกหนึ่งโทษนะเหลือน้ำเงินน้ำเงินนะ ข้างล่างก็เหลือน้ำเงินน้ำเงิน น้องก็จะได้ว่า x บวกหนึ่ง หารด้วยรูท x กำลังสองบวกสามแล้วก็บวกสอง แล้วน้องก็ค่อยแทน x เป็นเลขหนึ่งเข้าไป เฮ้ย เป็นที่ยังเนาะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเคมาแล้วมาแล้ว ทุกคนมัน ใช้ได้ปกติไหม ทุกคนถ้าใช้ได้ปกติพิมพ์ เลขห้าหน่อยเลขห้า ถ้าใช้ได้ปกติพิมพ์เลขห้าหน่อย อาจจะมีสัญญาณเน็ตขัดข้องบ้างแต่ว่า อยากให้ทุกคนกลับมาพี่ไม่ไปไหนหรอกก็ถ้ามันขัดข้องบ้างก็ไม่เป็นไร รอเขา ใช้ได้ปกติเนาะ โอเคโอเค งั้นพี่ใส่นะ เสร็จแล้วเนี่ยพอน้องเอาบนกับล่างเนี่ย น้องเอาบนกับล่างอ่ะเขาเจ้ากันแล้วเนี่ยน้องค่อยแทนค่า น้องก็แทน x เป็นเลขหนึ่ง คนนี้จะได้1บวก1ก็คือได้2หารด้วย พอน้องแทน x เป็น1เขาจะเป็น1กำลัง2ได้1 1บวก3ได้4รูท4ได้2 2บวก2ก็ได้4น้องก็เลยตัดกันเหลือ1ส่วน2นั่นเอง เนี่ย1ส่วน2ทันใช่ไหมแทน x เป็น1เข้าไปคนนี้ได้4รูท4ได้2 2บวก2ก็ได้4น้องค่ารู้เรื่องพิมพ์11 1111พิมพ์11ให้หน่อย แต่ว่าพี่ขออนุญาตแบบนี้ได้ไหม พี่ขอสอนโลบิตาลด้วย เพราะว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับน้องเวลาแบบ น้องอาจจะพี่ หนูไม่ทำวิธีนี้หนูใช้โลบิตาลได้ไหมได้ไหมขอสอนโลบิตาลด้วยจะได้เป็นประโยชน์กับน้องที่เลือกทำทั้งสองวิธี โทษนะพี่เขียนมานะ เอาข้อเดิมก็คือข้อที่เท่าไหร่นะข้อ5ข้อ5พอน้องแทน x เป็น1เนี่ยฟิล์มสวัสดี1เอางี้พอน้องแทนค่าเข้าไปเนี่ยเขาได้0ส่วน0แล้วถ้าพี่จะใช้กฎของโลบิตาลเนี่ย พี่จะต้องไอ้กฎของโลบิตาลคือพอแทนแล้วได้0ส่วน0เนี่ยน้องจะต้อง diff ด้านบนทีนึงและ diff ด้านล่างอีกทีนึงแต่ว่าน้องจะต้องแปลงให้เขาเป็น ให้ root เนี่ยอยู่ในรูปเลขยกกำลังก่อน ซึ่งเขาก็คือ x กำลัง2บวก3แล้วก็กำลัง1ส่วน2แล้วค่อยลบ2หารด้วย x ลบ1แล้วพอพี่ใช้กฎของโลบิตาลพี่ diff นะมันคือ diff แยกนะ diff ด้านบนทีนึงแล้วค่อย diff ด้านล่างทีนึง ถ้าเกิดว่าพี่ diff ด้านบนก็คือ diff ก้อนนี้ diff ก้อนนี้ก่อน น้องเห็นไส้ไหม น้องเห็นไส้ไหม คนนี้คือไส้ มันต้องย้าย1ส่วน2มาข้างหน้าก่อน ก็เป็น1ส่วน2 x กำลัง2บวก3แล้วเลขชี้กำลังตอนแรกเป็น1ส่วน2เขาจะต้องลบไป1เวลา diff ทุกครั้งเลขชี้กำลังจะลบไป1ก็คือเหลือลบ1ส่วน2น้อง ถูกไหม ถ้าพี่เขียนแค่นี้ถูกไหมถูกไหม ถ้าพี่เขียนเท่านี้ ไม่ถูก เพราะว่ามัน เพราะว่า น้องเห็นคนนี้ไหม ที่พี่วงเนี่ย มันคือสูตรที่7น้องต้องคูณด้วย diff ไส้ด้วยใช่ไหม แล้วไอ้ diff ไส้คือ diff x กำลัง2อ่ะน้องจะได้ 2x แล้ว diff 3น้องจะได้0เนี่ยต้องคูณด้วย diff ไส้ไอ้เนี่ยคือ diff ไส้ แล้วถ้าน้อง diff เลข2อ่ะเขาจะได้0ไม่ต้องเขียน หารด้วย diff x คนนี้ได้1ได้1แล้ว diff 1คนนี้ได้0จบแล้ว คือน้องไม่ต้องจัดรูปอะไรทั้งสิ้นพอน้อง diff บน diff ล่างแทนเลขได้เลย แทนเลขคือแทน x เป็น1แทน x เป็น1คนนี้จะเป็น1กำลัง2ได้1 1บวก3ได้4เขาจะได้1ส่วน2คูณกับ4กำลังลบ1ส่วน2แล้วน้องแทน x คนนี้เป็น1 1คูณ2ก็ได้2 ด้านล่างพี่ไม่เขียนนะ ก็มันหารด้วยหนึ่ง แล้วสองกับสองเขาเจ้ากัน น้องก็จะเหลือสี่กำลังลบหนึ่งส่วนสองซึ่งไอ้สี่กำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ย พี่ขอเปลี่ยนสี่เป็นสองกำลังสองเพื่อให้เลขชี้กำลังเขาตัดกัน และน้องก็จะรู้ว่าเฮ้ยสองกับสองเขาเจ้ากันนะ เขาก็จะเหลือสองกำลังลบหนึ่งซึ่งไอ้สองกำลังลบหนึ่งมันก็คือหนึ่งส่วนสองมันจะต้องเท่ากันนะ
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน